ไอเจอมันแข่งไอเซอร์พี่
ฮะ
เซอร์ของจริงนะเซอร์
ชิบหายเงี้ย โดนดิ
ดูครับวันนี้จะหลอกเลือดนะครับผู้ชมฮะมาครับผม
โอ้ยเซอร์ตัวเก่งเยอะปะเนี่ย เฮ้ย
กากินังครับน้องว่าวกากินังครับ
ใจนังไม่มีพวกแก่ roleplay แล้วมั้งกูดูทรงอ่ะ พวกแก่ roleplay อ่ะเล่นมานานแล้วอ่ะเล่นจนเหี่ยวแล้วอ่ะ
หรือสีแดงวันนี้
เซอร์แม่งเด็กใหม่ไฟแรงว่ะกูดูทรงแล้ว ว่าโดนว่ะ
ไม่แน่ใจเวลาตอนแข่งชอบใช้สีดำด้วยช่วงนี้
ว่ากากีนังโดนว่ะ
ที่2-0แล้วด้วยสิเป็นสูตรสีดำอ่ะโอ้โห
เป็นสีแดงนะทีครับแล้วภาพจับมาที่ทางโฟนแนคิงซาร์3เดย์หรือว่า3เดย์ครับแล้วมาแล้วครับตัวเปิดตรงนี้
เฮ้ย
รอเปิดรอเถียง
เปิดเป็นหนึ่งหัวนะกากีนังนะ
ชมฮะตอนนี้เทรดคิวปีดต่อเนื่องตอนนี้ยังไงครับผมการินวันโฟเหมือนจะล่วงหล่นไปครับตรงนี้ครับเป็นทางฝั่งของเซอร์ที่ขึ้นนำมา
ตรงนี้ลั่นดิตรงนั้นลั่นดิทลายวงดิทลายวงโจรดิ
เซอร์จะแก้เกมยังไงครับดับเต็มโหดครับตรงนี้ยังไงครับ
เบ้ง
เข้าก็แย่แล้ว
เบ้ง
เข้ากี่โมงเนี่ย
กินนังขึ้นปีดรัวๆบอกว่าเป็นไงครับ
ไงอ่ะ
ไอเจอแม่งขายฝันจัดเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตายแล้วโฟนยังคงลั่นยังออนไฟอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะและเจอคัทเดโมนี่ครับโฟนกับคัทยังไงครับตรงนี้ตีกันยังไม่แตกคัทกับโฟนตรงนี้ผัดกันตีผัดกันรับกันไปเอาสิงมา
กลับมานะกลับมานะ
ยกมา
จริงไหมของจริงไหมของจริงไหมของจริงไหม
คัทครับนี้แล้วโฟนภาพมันจากที่โฟนอยู่แล้วไงฮะตอนนี้ทางฝั่ง
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่สอง
โอ้ยโอ้ยไม่เข้าหัววะ
ตอนนี้โฟนยังให้โฟนลั่นอยู่คน
ถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตรงชัวร์
เนื่องคุณผู้ชม
ครับพี่ครับคนจับ
ก็ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยโฟนก็บอกว่าใครที่ได้จับไม้เนี่ยมึงจับยาวๆไปเลยมึงไม่ต้องอะไรเลย
เยอะเยอะเยอะ
เต็มที่เลยไม้ก็เนี่ยครับเป็นไม้อย่างโหดด้วยฮะโอ้โหพูดได้ว่าคอมแรงทั้งหมดเลยนะเอาที่ผมรู้จักกันมา
ร้านขาดเยอะว่ะนี่มีใครมาเลย
ครับผม
โฟนแนคิงสตาร์ยังไงครับยัดมา
ธุระอยู่ตรงที่ทำการ
เสี่ยวมาแบบนี้
เดี๋ยวไม่ทันหรอเพื่อน
ยังไงตัวเซเล็กน้อยแล้วเรียบร้อยครับตัวเซ
หมายตาย
เล่นไป
พี่หลอดโดน
แล้วขอไปแล้วสิงครับโอ้ตัวคอลั่นๆครับคนนี้แต่
กากีนังเหมือนจะโดนว่ะเหี้ย
แพ้เหรอ
ดูเอามาดูใหม่นะดูใหม่นะ
กากีนังเหมือนจะโดนว่ะโดนว่ะ
ดูใหม่นะ
มาดูอีกทีนะมาดูอีก
ยังไงนะครับว่าว
กากีนังโดนว่ะ
เป็น
อุ้ยกลับมาจริง
ไปพลาดตรงไหนครับเมื่อกี้เหมือนโฟนจะเล่นเยอะไปหน่อยหรือเปล่าผู้ชมฮะแล้วนี้ยังไงครับผมมีเจลลี่ครับมาพยายามเอามีดออกในวงไฟแล้วชุบเพื่อนกันไวมากครับ
เจลลี่ MKK เจลลี่ MKK
หรือเปล่าที่ทำไมเซอร์ถึงลุกขึ้นมาอีกแล้ว และขาวกลืนมาแล้ว
โอ้ของจริงไอ้ของจริงของจริงเจผมบอกแล้วผมบอกแล้วหวานเจี๊ยบ
ไงครับตรงนี้
JMK JMK
ตรงนี้ฮะ
เกินว่ะเฮีย ไอเจอแบกเฉยหรอกไม่งั้นไม่ไหวหรอกจริง
เอาบอสผม
เสมอหน้า
ไม่เล่นนะบอส
เอา เฮ้ยกูตีเพื่อนตายเอาเพื่อนดิ เฮียอะไรเนี่ยสัตว์
คนอาจจะหมดไวก็จริง
สามคนไปชุบคนหนึ่ง
ฟีดก็
โอ้โฆษณาแดกหัววีก
พี่เขาด้วย
เหี้ยเซิร์ฟเอาเรื่อง
ผมดักให้พี่เล่นเล่นสวยพี่เห็นพี่
กูเมืองรันจัดเลยว่ะร้านแม่งเต็มแบบเต็ม
สวยพี่เหลือตรงนี้ชุบร้อยตรงชุบร้อยสองตัว
เฮ้ยมึงแอคเคียอะไรวะไอ้เสี่ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวไม่เข็ดไม่เข็ดแน่ไอ้เหี้ยอ่ะฮะ300หรอโดนไปไม่เข็ดใช่ปะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยวหมดมะน่ะเอ้ยเกือบหล่อเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบเท่แล้วเกือบเท่แล้ว
12-1 ตรงนี้โอ้โหลั่นทุ่งผักบุ้งหลงเหลงแล้วคุณผู้ชมแล้วยังไงก็ตรงนี้เหมือนจะมีการ
หลงเหลงก๊อกแก๊ก
วัดคมครับตรงนี้ฮะแล้วยังไงไล่
อุ้ยเซอร์แม่งเอาจัดเลยว่ะม้ามืดจัดไอ้เหี้ยแม่งเด็กยุคใหม่ไฟแรงว่ะ
แมนนี่พกรักวิโรจน์ครับว่าวยังไง 17-3 ว่าว
นั่นแหละครับ
เหมือนแม่งเด็กกระโปรงมาตบคนแก่เลยว่ะไอ้เหี้ยขาดลอยอ้าวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วเนี่ยครับไว้คนละบอกกันไปตีกันเองครับแต่ยังไง
โอ้โห
เกิดด้วย
ไว้เล่นเลยครับตรงนี้ฮะไว้บอกว่ามาเล่นเลยครับตรงนี้ครับ
อีโม
เพื่อนเลยครับโอ้โห
แคนเซิล
เพื่อนแล้วไว้บอกเล่นก่อน
เกิดอยู่แล้ว
ชุบว่าที่หลังครับ
อีโม
โซเซมายังไงฮะโอ้โหไม่มีถีบครับงานนี้โนถีบครับเล่นอย่างเดียวครับไว้บอกขอเล่นก่อนครับตรงนี้ไว้บอกตีเพื่อนให้พอเอาตีเซให้เพื่อนไอเดลีนมีครับวิ่งตาม stamina มันไม่เวียนหมดครับแถมวิ่งเร็วกว่าเดิมแล้วไงครับเหมือนทางฝั่งของ
โอ้ยคมไป
โอ้แล้วไว้ดักลุกมาคุณผู้ชมฮะ
เจไดฮะด้วง
เหมือนการจบมันดีมากแล้วทางฝั่งของเซิร์ฟผู้ชม
ยังพี่โกยังไม่หมดยังไม่หมดนี่ยังเหลือ2นะยังเหลือตัวแบกอยู่ยัง
ปิดโต๊ะนะปิดโต๊ะคุณปิดโต๊ะนะ
ครับ นี่ไม้บ้า
ใครชนะสรุป
ยังไง
คุณนี่ปิดโต๊ะนะไม่มีเปิดรับแล้วนะ
บอกผมไหว
เจ๊งเหรอ
โอเคครับงั้นก็เอาเป็นการวิเคราะห์หรือผลสรุปสำหรับ map
เจอกับอะไรใครชนะ
map ไอ้เหมือนจะเป็น map สนามบินนะครับค่ายทหารเมื่อกี้ก็ชัยชนะตกเป็นทางฝั่งของ
พี่หลอดของจริงแม่ของจริงแม่ผมบอก
พรุ่งนี้ปิดโต๊ะนะพรุ่งนี้ปิดโต๊ะ
โอ้โหแล้วมาดู MVP กันหน่อยครับทางฝั่ง
โอมาล่มจม
ผัดไทยครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับ12
พี่หมูพี่ดูไอ้เหี้ยนะกู
เอ้ยบิมบิมไปด้วยดิ
เป็นทางฮอนครับ12
จากเลยนังอยากเจอเคเจอเซอร์ก่อนเลยละกัน
เอาแล้วไง ผมว่าวุ่น
เจนใหม่หรือเปล่าจริงนังอ่ะก่อนน่าจะเป็นเจนใหม่เปล่า
มีอะไรนิดนึงนะนี่ถ้าเป็นชีวิตตอน
เจนเก่าๆน่าจะเลิกหมดแล้วมั้ง
แต่ถ้าเสมอล่ะแต่ถ้าเสมอล่ะ
ผมรู้เลย
ใช่ครับ
เป็นน้อง
มันโหดนะหมายก่อนอะ
ครับผม
แกมา
จากนาทีนี้นี่คือแบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่
ชอบคนอื่นกินแต่ถ้าคนในแก๊งอ่ะ
ไอ้พวกไอ้ปีเตอร์กลายเป็นเล่นล้านสิบเลย เชียร์แต่นอก
ยังไงครับ
บอกว่าจำลองเหมือนอยู่ใน TS จริงๆนะเมื่อกี้ต้องบอกครับผมนั้นฝั่งเซอร์นี่บอกเลยว่า
เอ้ยเริ่มมีคนไปรับยัง
เข้มมานิ่งนะคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกครับว่า
นะครับ
เกมยังไม่จบด้วยนะส่งทหารเขาบอกมาดูในเกมที่
เว็บเด้งเว็บเด้งออกเสมอ
จะมีการเปลี่ยนการแบน pick หรือว่าใน
สู้นะโอมาหลอกตัวเองอ่ะ
หรือว่ามีการแบนอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมในการแก้เกมจากฝั่งของกากินัง
ยากว่ะมา
ครับผม
เว็บเด้งแล้ว
มา
ปีหน้าเซอร์มาจริงว่ะ
กากินังรอบนี้นี่เขา
แต่พี่หลอดงั้นเป็น
ไม่ได้มาเล่นๆ
หน้าเซอร์มาจริง
นะครับ
เซอร์เป็นซิกซิกป่ะ
จริงครับ
อยู่นี่ป่ะ
จริงคือจะแบ่ง
เซอร์มาจัด
แต้มมาพูดกันง่าย
ต้องพูดอย่างนี้ว่าเซอร์ได้
ทรงแชมป์จัดเลยว่ะเล่นเงี้ย
มีหนึ่งแต้มกลับ
แชมป์ชัวร์
แต่ไม่รู้ว่ากากินัง
พี่บาจะมารับผมเหรอ
ยังไงถูกไหม
อยู่หน้าเลเบลนะ
ครับ
รอบนี้ครับคุณผู้ชมครับใครที่เชียร์เซอร์เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะ กุ้มใจนิดนึง
ไอ้เจ้แล้วมึงอ่ะไม่แข่งเหรอ
เขามาคุยกันมา
เมื่อวานผมเห็นเล่นลี่นะผมเลยบอกเขาลงสำรอง
ครับผม
ครับผม
แล้วแมปที่ได้ครับ
คล้าย
เออแต่ดีนะถ้ามีมึงคงแพ้
ตรงนี้ฮะเหมือนจะคล้ายๆครับคุณผู้ชมฮะยังไงครับตรงนี้มาอยู่ในช่วงของเอ็นชาร์
เล่นเหมือนพี่พีเตอร์เลยว่ะ
แบนบัฟครับตรงนี้ฮะ
อะไรนะเสีย
เอาเลยเสีย
ครับก็มิราเคิลรีไวท์ครับคุณผู้ชมฮะ
รอบนี้มีโซลอดว่ะพี่ ก็คือมีส่งมาส่งข้ามไม่ได้
แสดงว่าไม่ล้นไม่ให้กักผมนะแล้วแบนเป็นทางบรายแล้วก็ทาง
คูเคิร์ส
ครับคุณผู้ชมฮะ
มีคนแทงกับคนเดียวเองกากินังอ่ะแทงมาล้านห้า
ลั่นทุ่งครับตรงนี้ฮะ
ผักบุ้งไฟแดงด้วย
ผักบุ้งไฟแดงรอบนี้มันลั่นทุ่งผักบุ้งลั่นทุ่งผักบุ้งผัดไทยได้ไหมครับรอบนี้ครับ
ได้ลั่นทุ่งผักบุ้งผัดไทยนะ ซาลาเปาไส้อั่วมาให้หมดครับของกินของไทยนะครับผม
ครับคุณผู้ชมฮะและยังไงครับภาพจับมาที่ผัดไทยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อกี้ลั่นให้จับเลยครับผัดไทยครับ
ครับผม มาก็เดี๋ยวมารอดูครับคุณผู้ชมครับว่าแมตช์ที่2ครับ ใครจะเป็นผู้ชนะไป 2-0
โอเคซ้อมแพ้บ่อยนะช่วงหลังโอ้ช่างเหรอครับ
ผมเพื่อให้มีทั้งกรอดทั้งเพน
เน้นเข้าร่วมครับแต่ไปคาดหวังเยอะเอาสนุกสนุกพอเอา feel ไม่อะไรขนาดนั้นนะ
ตอนนี้สกอร์เป็นยังไง3-5 4-6ครับผมผู้ชมครับเซอร์นี่คน
ดูให้มันสนุกพอ คอยเชียร์อย่างเดียวแพ้ชนะก็ช่างโคตรพ่อมันวะ
คนจะเท่าแล้วครับผู้ชมครับ11-13
ชิวๆแล้ว
10-13 12-13กากินังครับโฟนก็เก็บด้านของเซอร์ไปเหมือนกัน10-14แล้วกากินัง14คนแล้วมาแล้วครับผมพี่โกบอกเลยเซอร์มีหนักใจกันบ้างครับงานนี้ฮะ
ต้องดูกันไปคุณผู้ชมครับว่าหัวล้อทีหลังอาจจะดังกว่านะครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมฮะกลับมาแล้วเซอร์ดีวะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เซอร์16ผู้เล่นแล้วครับแล้วตอนนี้สกอร์ตามอยู่แค่2ผู้เล่นครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ชุบอยู่ครับผมน้องเบ่าวฮะเซอร์บอกชุบอยู่ครับ93ตรงนี้ยังไงครับต้องรอดูนะว่าไม้ทางฝั่งของเซอร์ที่โดนทางคูเคิร์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงครับตรงนี้ครับทางฝั่งเซอร์เหมือนจะโดนทางเรื่องของUI break หรือว่า I break นะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้เหมือนไม่เห็นหลอดเลือดคุณผู้ชมฮะต้องมาดูนะว่าเซอร์ผู้เล่นกลับมาแล้วถ้าไม่เห็นหลอดเลือดก็ชุบแล้วกันครับภาพกลับไปที่เปิร์ครับตอนนี้ฮะเปิร์กับกินังครับตอนนี้มีทางอะดรีนาลีนกับทางโอเมก้าเอดีอยู่ครับแล้วเปิดครับกดทางโซลิเปอร์มาในช่วงท้ายครับตรงนี้ฮะแล้วยังไงครับตรงนี้
วิ่งมายืนอะไรตรงกีบรถวะ
กดมาแล้วกากินังยังไงกากินังพยายามไล่ชุบเพื่อนครับแมนนี่พกรักวิโรจน์คุณให้ถูกขออภัยนะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้มาแล้วแมนนี่บอกตรงนี้มาแถบเข้าแถบออกเล่นกับผัดไทยอยู่ครับผัดไทยแล้วแมนนี่ปวดไม้มาตรงนี้เล่นกับทางผัดไทยแมนนี่โซทัสโซเซมาแมนนี่บอกผัดไทยน้องเล่นเลยน้องตรงนี้แล้วไงต่อมีการต่อยให้อยู่ต่อยกันอยู่แมนนี่วิ่งกลับมาหาเพื่อนตรงนี้ครับ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
แล้วหมายลงแล้วตีไปเลย
เอาหน่อยดิแมนนี่แมนนี่นนนี่
ไล่ตีอย่างต่อเนื่อง
โชว์หน่อยโอ้ยอย่างฟรีเลยสัตว์
1 3ด้วยดับครับตรงนี้แล้วคัดครับผมโอ้โหแทรกคมๆครับคัด
แทงแสนนึงจำไม่ได้เหรอ
เสียแรงที่อวย
สกอร์ขึ้นนำไป32-20กากินังว่าไงครับ
นาวะไอ
กากินังวันนี้คืออาจจะ รอเก็บแต้มไปช่วงต่อไปครับผมเนี่ยคือ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับวันนี้ผีเข้าผีออกครับ
แต่แม่งเก่งจัดเลยนะชนะกากินังได้นะ
ของกากินัง
กูว่ากากินังมันไม่ได้ซ้อมป่าวะ มันมาหม่งมันมาโยนปะเนี่ย
168ครับ
ส่งมาโยนจัดเลยเนี่ย
168ครับ1168ครับใช่1 2ตัวแล้วก็68ครับ
ไอ้เหี้ยมันมาโยนป่าวะ
บอมแตกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอมา1095 1095
โอ้โหเจ๋ง
ไม่มันนี่มันกินกูไป 5M
โอจีไม่เล่นโอจีนะ
กูไป 5M ตอนแรก
ไม่นะมันไม่ซ้อมแน่เลยเล่นหม่งหม่งใช่ปะซ้อมปะ
เว็บเด้งจัดออกมา
เจอใครนะ
โอจี
โอจีป่ะเอ้ยปิ้งออกข้างมาก่อนนัวจังวะ
เล่นข้างล่าง
เฮ้ยโอจีมาไปตีเวทอะ
มาเจอเวท
อะไรอะ
ลืม
โอจีไม่
เขาหลง
เมาเมาเป็นอะไรไม่รู้
แล้วเราเจอใครเนี่ย
เมาฟาดพี่
จีครับโอจีครับโอจีโอจีโอจี
เราไปตีเขาทำไมมันหลอนหมดละเฮ้ยเพื่อนตายห่าตายโหงมงอะไรไปชุบดิ
คลิปอยู่ตรงรถขาวเลย ตาสองคน กลางถนน
คนเท่าไหร่นะตรงคนเท่าไหร่ผมคิดไม่ออกว่ะ เป็นอะไรไม่รู้
มันตายเยอะ
ตายเยอะนะ
จุดมันเหลือ
ชุบหน่อยชุบ
มีดไฟแรงเกิน
เมื่อกี้แก๊งไหนชนวะไอ้เมเจอร์
สีดำๆอ่ะ
แม่งชนแบบ
กิมตีติดแล้วเหรอกิมตีติดแล้วเหรอ
ครับตีติดแล้ว
เฮ้ยไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ติดแล้ว300ที
ถึงได้
แต่มันเห็นได้คนอื่นไม่ได้นี่หว่าลืม นี่เหลืออีก7ทีครบการันตีอ่ะ
ก็ตีไป300ที300 M ทำไม
ตี22ทีทำไม
มีหมอนะ
ลงศพเขาหน่อย พี่บ้าบอกกูตีไป2ทีทำไม
แต่ว่าแต่แก๊งเดียว ให้ดูกันดีๆนะ
กำลังโดนแล้วอ่ะ
มันเหมือนกันนะ
เละว่ะ
ดูดี
แต่ไข่ว่ะเฮีย
ไอ้กิมลั่นจัดมิ้นไฟ
อยู่แล้ว
หมดปะ
ไอ้เหี้ยพอมีมีดไฟแม่งเปลี่ยนเลยว่ะ
พอดีกินมีมีดไฟแล้วเหรอ
ไอ้300ทีครับพี่
อะไรนะ
ตั้งดี300ทีอ่ะสุดจัด
จัด
น้องไอ้เหี้ยซื้อต่อมา
สุด
เออพี่เตอร์อะไรอ่ะพี่เตอร์
ตีเองไป100เลย100ไม่
ตีไป10พี่ไปตีไป15ทีเองว่ะกิม
ก็ผมคิดไม่ออกสมอง
เราชนะแล้วใช่ไหม อะไรนะ
ใช่ใช่
คิดไม่ออก
ไอ้บา
ตีเองอ่ะตีไปประมาณ125
ต้องโอนให้พี่เท่าไหร่หรอ
เละว่ะเฮียคงไม่มีเลยอ่ะเละเลยอ่ะ
ใครมีรถว่างไหมมารถว่างไหม
ครับมัน
หนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่งว่างหนึ่งขึ้นมาขึ้นมาอะไรให้อะไรให้ว่างหนึ่ง
เองไง
อ๋อโอเค
ยังไม่ได้โอนทุนให้เอง
<laughs>
40
ไอ้เหี้ยเละจัดเลยวะ